ครับกราบสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ รายการตามรอยอาชีพเกษตรกรรมนะครับ ได้ตามมาที่แปลงนาข้าวกข.29ซึ่งได้หว่านข้าวเมื่อวันที่ 22 มกราคม 2564 นะครับ ขณะนี้ก็ มีอายุ 2 เดือนกว่าๆ 2 เดือน เศษนะครับซึ่ง ข้าวกข.29 จะมีอายุ ประมาณ 90 วันนะครับ 90 วัน วันนี้เราจะมาทำการ ตรวจดูนะครับเรื่อง ต้นข้าวเรื่อง เมล็ดพันธุ์นะครับซึ่งปีนี้เราใช้ปุ๋ย ปรับเปลี่ยนนะครับจากเดิมใช้ปุ๋ยสูตร 16 20 0 แล้วก็ 46 00 นะครับปีนี้ก็ มาเริ่มใช้ปุ๋ย สูตร 30 20 0 นะครับแล้วก็ 20 8 20 นะครับซึ่งวันนี้ ก็เราจะได้มาพิสูจน์กัน นะครับ มาดูต้นข้าวนะครับ ต้นข้าว 1 เม็ด นะครับที่ผมหว่านไปนะครับ จะได้ 1 2 3 4 5 6 6 1 2 3 4 5 6 ประมาณ 5 ถึง 8 ระยะการแตกกอนะครับ 5 ถึง 8 นะครับ 1 รวงเนี่ย ที่ได้มีการนับนะครับ เราจะนับเมล็ด 1 รวงนี่จะได้ประมาณ เมล็ดข้าวอยู่ที่ 108 เม็ดนะครับ ถ้าเราได้เข้าเฉลี่ย ต่อข้าวหว่าน 1 เม็ดนะครับจะได้5 ต้น 5 รวงข้าว ก็ประมาณ600 กว่าๆต่อ 1 ต้นนะครับ ต่อ 1 ต้นข้าว อันนี้คือเป็นการ วิเคราะห์นะครับ ตอนนี้ทางน้องๆนะครับ ก็ได้มาทำ ป้ายนะครับทำป้าย ทำป้ายเพื่อ เป็นแปลงนาทดลองนะครับ ใช้การใช้ปุ๋ย สูตร 30 20 0 แล้วก็ สูตร 28 20 นะครับ ในแปลงนาข้าวของกระผมเองนะครับ ซึ่งเป็นการทดลองนะครับว่าเราจะได้เข้า ประมาณกี่ต้น กี่ตัน ในพื้นที่ 10 ไร่เศษนะครับประมาณ 12 ถึง 13 ไร่ นะครับลองมาทดลองดู คาดว่าน่าจะได้เก็บเกี่ยวหลังจากนี้ประมาณ 15 วัน นะครับ จะได้เก็บเกี่ยว ถ้าเราดูต้นข้าวขณะนี้นะครับจากการเราใช้ ปุ๋ยดังกล่าวนะครับ ก็น่าจะ ประสบความสำเร็จไม่มากก็น้อยนะครับ ซึ่งแปลงนี้เป็นแปลงทดลองในการปรับเปลี่ยนใช้ปุ๋ย 30 20 0 ครั้งที่ 1 ต้นข้าวอยู่ที่ประมาณ ครั้งแรกนะครับอยู่ที่25 วันนะครับแล้วก็ครั้งที่ 2 ใช้ปุ๋ยสูตร 28 20 ต้นข้าวต้องอยู่ที่ประมาณ 45-50 วัน นะครับ การใช้ปุ๋ย นี่ จะเสมอนะครับท่านผู้ชม จะเสมอมาก ยังต้องรอลุ้น นะครับรอลุ้น น้องๆจากบริษัท รุ่งอรุณ น้องมินสวัสดีครับ สวัสดีครับนี่น้องมินนะครับ แล้วก็น้องๆอีก 2-3 คนสวัสดีครับรายการตามรอยอาชีพเกษตรกรรมขอขอบคุณ น้องๆจากบริษัทรุ่งอรุณนะครับที่ คัดเลือกแปลงของผมเป็นแปลงทดลองการใช้ปุ๋ยสูตร 30 20 0 แล้วก็ 28 20 นะครับ วันนี้น้องๆจะมาปักป้ายนะครับ ปีนี้หญ้าเยอะนะครับ ไม่ทราบว่ามากับ เมล็ดข้าว หรือยังไงนะครับหญ้าเยอะทุก รายนะครับรายจะเป็นอย่างนี้หมด ครับ นี่แปลงนี้ติดกันนะครับซึ่งยังเป็นข้าวกข.79ยังไม่ออกนะครับ มีหญ้าเยอะเหมือนกัน เกือบทุกแปลงนะครับจะมีหญ้าเยอะ แปลงนี้ผมใช้ เมล็ดพันธุ์นะครับประมาณไร่ละ1กระสอบ13ไร่12ไร่กว่าๆก็ใช้เมล็ดพันธุ์12กระสอบ นะครับไอ้นี่คือ ข้าวผีนะครับ ข้าวดีดข้าวเด้งปีนี้เยอะแต่ของผมเนี่ย ถือว่ายังน้อยนะครับถือว่ายังน้อย นะครับ ปีนี้คาดว่า ถ้าผลผลิตได้เพิ่มนะครับก็เราสามารถ บอกต่อนะครับไปถึง เกษตรกร อันนี้คือ โดนโรคนะครับซึ่ง เมล็ด จะเสียบางส่วนนะครับ โดนโรค โรคเยอะนะครับตอนนี้ นี่อันนี้ โรคจะเยอะนะครับอันนี้ ถือว่า ต้องดูมันดูเรื่อยๆนะครับ นี่เดี๋ยวเรามาชมป้าย เดี๋ยวแป๊บเดียวน้องมินเดี๋ยวมินขึ้นป้ายแป๊บเดียว ถือไว้แป๊บเดียว นี่ป้ายนะครับอันนี้เป็นแปลงสาธิต นะครับเป็นแปลงสาธิตของการใช้ปุ๋ยสูตร 30 20 0ของปุ๋ยมรกตหรือไอของรุ่งอรุณนะครับแล้วก็ครั้งที่2ใช้ปุ๋ยสูตร28 20นะครับ ของบริษัทรุ่งอรุณซึ่งแปลงนี้เป็นแปลงทดลองครับ นี่ มาดูนะครับ วันนี้เข้ามีอายุ วันนี้วันที่9นะครับเข้ามีอายุประมาณ2 เดือน 2 เดือนกับ17 วันนะครับ2 เดือนกับ17 วัน นี่เข้าโลกนะครับ นี่ เข้าเดินโลก แต่ถือว่าน้อย <coughs> ถือว่าน้อยมากนะครับ มีด้วยเมล็ดลายนะครับเมล็ดลายก็มี เดี๋ยวเราก็ค่อยมาดูผลผลิตกันหลังจากนี้นะครับว่า จะเกิดอะไรขึ้น เราคาดหวังไว้ว่าถ้าดูจาก เมล็ดข้าวขณะนี้ต้นข้าวขณะนี้ ในการคาดการไว้ว่าน่าจะได้10 ตันขึ้นนะครับ หรือ 10,000 กิโลนะครับ ถ้าได้10 ตันขึ้นเนี่ย นาแปลงนี้ที่ผมได้สูงสุดนะครับอยู่ที่13 ตัน นะครับต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ7 ตันกว่าๆ8 ตัน นะครับ อันนี้ ตรงที่นาลึกนะครับนาลึกรวงยาวมากครับท่านผู้ชมครับ ค่าเฉลี่ยเม็ดข้าวที่ผมนับนะครับ ก็ได้ต่อรวงนะครับ ต่อรวงเนี่ยประมาณ108 เม็ดถึง120 เม็ด แต่ค่าเฉลี่ยนะครับ เป็นค่าเฉลี่ยประมาณ108 เม็ด ถ้า1เมล็ดข้าวที่เราหว่านไป นะครับจะได้ประมาณต้นข้าว ออกรวงมาประมาณ5 ถึง 8แต่ว่า เรานับแค่6เอากึ่งกลางนะครับ ก็จะได้ประมาณ ข้าว1เม็ดจะได้เมล็ดข้าวที่ พร้อมที่จำหน่ายพร้อมที่จะทำพันธุ์หรือขยายนะครับประมาณ600 กว่าๆต่อหนึ่งต้นข้าวที่เราหว่านไปนะครับอันนี้คือจากการ พิสูจน์ด้วยข้อเท็จจริงนะครับเพราะฉะนั้นอยากจะให้ ฝากไปยัง ลูกๆหลานๆนะครับพี่น้องเกษตรกร นะครับทุกท่านนะครับ ผมทำรายการนี้ขึ้นมาเพื่อ เป็นวิทยาทานเป็น ให้แก่พี่น้องเกษตรกรนะครับ ที่จะได้ มีความภาคภูมิใจในอาชีพเกษตรกรรมของพวกเรา นะครับ แล้วก็ ร่วมกันต่อสู้เพื่อความสำเร็จ ในการทำอาชีพเกษตรกรรมตลอดไปสำหรับวันนี้รายการตามรอยอาชีพเกษตรกรรมก็ คงต้องกล่าวคำว่าขอบคุณ ท่านผู้ชมทุกท่าน ถ้าท่านชอบรายการแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามรายการตามรอยอาชีพเกษตรกรรม ทุกครั้งนะครับ เมื่อมีการ ลงมาถ่ายทำ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ